ครับ ก็ สวัสดีฮะวันนี้เช้านะครับวันที่สี่ เราก็ อีกเช่นเคยฮะ เตรียมตัวที่จะเดินทาง วันนี้เป้าหมายเราจะไปพักบ้านรักไทยนะครับไปเที่ยววันนี้ไปเที่ยวเหนือเช้าวันที่สี่ มกราหกหกนะครับเอ้ยหกเจ็ดตัวทีลืมนะครับวันนี้ แล้วก็จะเดินทางไปเที่ยวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวกี่วันเดี๋ยวติดตามกันครับวันนี้ ก็เราก็เดินทางด้วย GS เหมือนเดิมนะครับวันนี้ไปสองลำนะครับไปกับคู่กับแอฟริกา รอเพื่อนอีกคันหนึ่งฮะน่าจะกำลังมาครับ นี่นะครับกำลังเข้ามานะครับ สวัสดีครับ ว่าออกเดินทางแต่เช้าเลยครับวันนี้นายก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น นี่นะครับมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกเดินทางกันก่อนนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับ ครับนี่เราก็เดินทางมาถึงที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่โซนตรง ครับครับ ฮักเขา คาเฟ่นะครับ นี่นะฮะบรรยากาศเราจะพักกันที่นี่นะฮะตรงนี้ วันนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวจะ เอ่อ ถ่ายรีวิวให้ดูนะครับที่พักว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิวที่พักเราเป็นยังไงวันนี้เราคืนนี้เราจะพักที่นี่นะครับ ก่อนนะครับเรามาถึงก็ประมาณสิบโมงนะครับ สิบโมงนิดๆนะครับ ออกจากบ้านก็หกโมงนะครับสามชั่วโมง เดินทางฮะเดี๋ยวจะถ่ายที่พักแล้วก็วิวบรรยากาศรอบๆให้ดูนะฮะพักตรงนี้ก็โอเคนะฮะมันเป็นส่วน อ่าตรงนี้จะเป็น ถ้ำค้างคาวนะครับก็รอดูช่วงเย็นนะครับอีกทีหนึ่ง นี่ผมก็ได้มาถึงที่พักนะครับ ก็จะพา เพื่อนๆได้ดูรอบๆนะครับที่พักเผื่อเป็นแนวทางให้กับ ใครหลายๆคนนะครับที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันครับ นี่นะฮะ นี่นะครับคือบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับที่พักก็เป็นหลังๆอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ข้างหน้าผมตรงนู้นก็จะเป็นภูเขานะครับเป็นถ้ำค้างคาวนะครับส่วนมากจะเป็นค้างคาวเห็น ทาง รีสอร์ทเขาแจ้งนะครับว่า ประมาณห้าโมงนะครับจะมี ค้างคาวนะครับบินมาเป็นหลายเป็นหมื่นๆตัวเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ฮะก็จะมีมุมถ่ายภาพสวยๆนะครับ มีน้ำตกนะครับตรงนี้มีน้ำพุนะครับ นี่นะฮะข้างหน้าก็จะเป็นที่จอดรถโซนด้านหน้านู้นนะฮะจะเป็นที่จอดรถของ เอ่อรถยนต์นะครับแต่ของผมผมเอา มอไซค์มานะครับ ก็ จะจอดข้างในนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับก็มีที่เที่ยว ที่ชมสวน เยอะนะครับพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามนายกดีกว่าว่าความเป็นมาเป็นไปตรงนี้ทำไมเกียร์มันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ชุมชนทำไมถึงต้องมารอเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นจุดจุดหนึ่งไปเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวถามนายกกันครับ
ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเขาหินปูน ตรงนี้นะครับที่ในประวัติก็คือ อ่า เขาเรียกว่าหนึ่งแสนล้านปี
แสนล้านปี
หนึ่งแสนล้านปีค่าขนาดหนึ่งแสนปีนี่ยังขนาดไหนอันนี้หนึ่งแสนล้าน นะครับ จะเป็นรุ่นพร้อมๆกับกุ้ยหลิน นะครับรอพร้อมแล้วก็ที่อีเกียก็คือค้างคาวมันจะบินผ่านตรงนี้เป็นล้านล้านตัว
อ๋อ
ห้าโมงครึ่งนะครับมันจะออกแล้วก็เป็นที่อันนี้เป็นมนต์เสน่ห์ของบ้านมุง
อืม
นะครับอำเภอ อ่า
มะปางเหรอ
ไอเอออำเภอมะปราง
มะปาง
แล้วก็จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ
ก็คือ ส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะมาดูที่หินปูนนะครับหนึ่งแสนล้านปีพรุ่งนี้เราจะไปไหว้พระพุทธชินราช
ต่อครับเนี่ย
แล้วก็จะไปที่ สุโขทัย แล้วก็จะขึ้นไปที่เขื่อนภูมิพล
ครับ
นะครับ
ก็
เราจะไปนอนที่เขื่อนภูมิพลก็อาจจะมีกิจกรรมตอนเย็นก็ล่องเรือหรืออะไรนะครับ
ครับ เพราะว่านี่เราล่วงหน้ามาก่อนนะจะก็จะมีทริปก็มีพวกพี่ๆเขาตามมาใช่ไหม
ใช่ใช่เราไปเจอกันที่เขื่อนภูมิพลครับอีกแปดลำ
อืม ครับ ครับ
นะครับทั้งหมดเป็นสิบลำ
อ่าโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวติดตามกันโอเคครับ ก็สวัสดีฮะเช้าวันที่ห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ ก็ เราก็ตื่นนะครับเช้าเพื่อที่จะ เตรียมนะครับสัมภาระ นะครับ ของเราเพื่อที่จะเดินทางต่อนะครับเดี๋ยว เช้าเช้านี้เราจะไปอ่า ตะเวนไหว้พระนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็เราก็จะยิงขึ้นที่ เขื่อนภูมิพลนะครับเพื่อที่จะไปนัดเจอกับพวกพี่ๆกลุ่ม ของเรานะครับอยู่ที่นั่นนะครับเพราะว่าเราเดินทางมาก่อนเขาเพื่อที่จะมาเที่ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ ติดตามกันครับสายๆก็จะ ทานอาหารเช้าเสร็จก็จะเดินทางต่อโอเคครับเราติดตามกันครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงนะครับวัด มหาธาตุ นะครับตอนนี้ ก็เดินทางมาถึงที่วัดมหาธาตุนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปขอพรกันครับ นี่นะฮะความสวยงามนะครับของวัดพระธาตุ ลำปางหลวงนะครับเป็นวัดหลวงนะฮะ
แล้วคุณหมอบอกว่า
พาไปดู
มันทำอะไร
นี่ฮะองค์พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเดินทางนะครับไปที่ เชียงใหม่นะฮะหรือว่าดอยอ่างขาง ตื่นเช้าวันพรุ่งนี้เราก็จะดูดอกซากุระ
สัมภาษณ์หน่อยเนี่ยมาเดินสัมภาษณ์หยุดรถหน่อย
นะครับ
โอ้ย
วันนี้เราจะออกเดินทางแล้วเดี๋ยวถามพี่นายกก่อนว่าจะยังไงกันต่อดี
ตอนนี้นะครับเราก็จะเตรียมตัวเพราะว่าที่ดอยอ่างขางแล้วก็ สิ่งที่เตรียมนะครับ power bank
อืม
เพราะว่าจะหาที่ชาร์จแบตยากนะครับกับที่ดอยหลวงเชียงดาวนะครับคืนต่อไปดอยหลวงเชียงดาวทริปนี้คุ้มครับได้เที่ยวเต็มๆครับ
อืม อืม ครับ
อืม ได้เจอเพื่อนใหม่ครับ อืม ก็วันนี้เพื่อนใหม่มาคณะมีแต่ผู้สูงอายุครับ
มีแต่
มีแต่แก่ๆเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ <laughs> ไหวยังไหวอยู่
ฮะ <laughs> รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
<laughs> ยังไหวอยู่
รุ่นใหญ่ไฟกระพริบอืม
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวออกเดินทางครับเจอกันที่ดอยอ่างขางโอเค ครับ เช้านี้ก็ได้มาถึงแล้วนะฮะ สวนแปดสิบนะครับ นี่นะฮะเป็นสวน ดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งข้างบนนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันครับผมเพิ่งมาจอดรถนะครับ นี่นะฮะ จอดรถเรียบร้อย นี่ฮะดอกไม้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแท้นะครับ เออสวยครับสวย อากาศ ป่าที่อเมริกาไม่มีเหรอป่า อเมริกาไม่มีเหรอ
เออเออทางนี้เหรอมันมีต้องเดิน
ภูเล่ขาวนะครับตรงนี้ เป็นภูเล่ม่วง ครับก็สวัสดีเช้าวันที่ แปดนะครับกับ บรรยากาศเช้าๆนะฮะที่อุณหภูมิ สิบห้าองศาอยู่ที่ ดอยภูหลวงเชียงดาวนะครับก็บรรยากาศ วันนี้เราตื่นเช้านะฮะเราก็เก็บภาพมุมสูงเก็บภาพอะไรกันก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอให้ดูตอนนี้ อยู่ในช่วงเวลา เจ็ดโมงนะครับประมาณเจ็ดโมงนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศอยู่ที่ดอยภูหลวงนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ ทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ใครจะมาก็เชิญนะฮะ ก็ตามนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้นะครับ นี่ฮะจะเป็นที่พักเราสองหลังนี้นะครับ มองเห็น ภูเห็นผาเลยนะครับเห็นภูเขาข้างหน้าเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ติดตามนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ ลำปางต่อนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามกันครับผม